วันนี้นะผมถูกกล่าวหาแล้วนะครับแต่ว่าคนที่กล่าวหาผมเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าคนที่กล่าวหาผมเนี่ยนะเขาเป็นผู้ ที่นำทองไปให้ นะครับเขาก็รับสารภาพอยู่ในตัวอยู่แล้วนะแม้ว่าจะการเป็นพยานหรืออะไรแล้วแต่นะครับเป็นวิธีการแต่ประเด็นสำคัญคือวันนี้ ผมก็ตั้งประเด็นว่านะตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมพนักงานสอบสวนถึงไม่แจ้งข้อกล่าวหาเขาก่อน แล้วทำไมถึงไม่แจ้งข้อกล่าวหาผมเลยนะครับนะทั้งที่เขาเเป็น ตัวการถ้าถ้าผมผิดจริงผมเป็นแค่ผู้ใช้นะแต่เขาเป็นตัวการ และอย่าลืมนะครับว่า ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นผู้ต้องหาอยู่ใน เขาก็เป็นไม่ใช่ผู้ต้องหาเขาก็เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาอยู่ในปปชนะครับ เหมือนกัน นะครับนะแล้วก็ต้องเรียนตรงๆว่า ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์กับมินนี่นะครับต่างๆเนี่ยนะเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแถวแรก เป็นผู้ที่ใกล้ชิดนะครับแล้วก็ ถามว่าที่ผมเดือดร้อนทุกวันนี้นะก็เพราะว่าลูกน้องไปยุ่งเกี่ยวกับมินนี่ ไปโอนเงินยืมเงินกันอะไรต่างๆผมก็ไม่ทราบนะครับนะจนกระทั่งสุดท้ายศาลอาญาเขายกฟ้องไปนะว่าเป็นการยืมเงินก็เป็นสิ่งที่บอกบอกว่าลูกน้องไปยืมเงินกันไปโอนไปโอนมากันแล้วไปมีความสัมพันธ์กับมินนี่อะไรต่างๆนะจนกระทั่งเดือดร้อนมาถึงผมผมก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยนะครับนะที่ถูกออกราชการไปแล้วก็อยากกลับรับราชการหมด นะอ่านะครับเพราะถูกออกไปสองปีกว่ารวมถึงผมด้วย นะครับผมเนี่ยนะไม่รู้อีโนอีเนลูกน้องไปทำกันเองอ้าวโดนไปถึงผมด้วยอ้าวไม่เป็นไรเราก็ต่อสู้คดีไปแต่ในเมื่อเกิดกับตาลปัตรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ต้องแสดงความสุดใจไปนะครับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะฮะอันไหนเป็นความจริงก็เป็นความจริงอันไหนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะครับ